ทุกวันฮะ
โอ้โหป่านนี้ยังไม่นอนอีกเห
ไปทุกวัน
เกมเริ่มแล้วแบบว่าเป็นตัวอะไร
รอ
อุ้ย
ยินดีต้อนรับสู่
กัด
ROV
เป็นสกัด
เหรอ เรายั่วก็
ไม่ใช่สกัดดาวยั่วไม่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กัดมันคือตัว
มันดูแบบ
น่ารักว่ะ
ยังไงก็ไม่รู้ หุ่นยนต์หรือเปล่า
หุ่นยนต์
ไม่ใช่
น่ารักว่ะ
มาใช้ skin นะ
อืมกินฟรี
skin ฟรี
ใช่
ปีที่แล้ว
อีกทีสปอร์ต
อืม หลายปีที่แล้ว
เขาแจกเหรอ
อืมเขาแจก
ตอนนั้นเขาแจกแต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่น ใช่ไหม
อืม
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆแยกส่วนไปซะ
พลาดพลาด
เรียนเขาห้องกัน
อย่าง
ขอเลือดด้วย
ไม่มีใครหยุดข้าได้ ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
รอก่อนแป๊บนึงรอก่อน เอาดิเดินมาเดินมาเดินมา
แยกส่วนไปซะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาไม่ไปฟาร์มแดงอ่ะ
เจ็บแล้วมันเจ็บ
โอ้ยอลิส
เป็นสูตรเขา
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เอามังกรเล็กละโอ้ยอีนั่นอยู่
แยกส่วนไปซะ
เงื่อนเหลือแค่นั้นแหละ
ระดมพล
เก็บเลือดเลยครับ
เหลือแค่ไม่เท่าไหร่
รีบเก็บเลือดเลยให้เลือดมันรีเลยให้เลือดป้อมมันรีเลยป้อม
แล้วเราปะ
ลิฟไม่เปิด
ไป
ไม่เปิด ลำโพงเหรอฮะ
ตามข้ามาเลย
ไม่ผมโดน
ร้อย
ไม่มีใครหยุดข้า
วีล่า
ไม่มีฟิก
วีล่า
ใช่ไงพี่
เฮ้ย
ไม่ได้พี่
ยังไม่ถึงเลย
An ally
แต่ตอน
อืม
has been defeated.
นี้ช่วง
โอ้โห
Has been defeated.
แต่ตอนนี้พี่ป๊อปอยากอยู่นี่
สภาพลอยมา เนี่ยกด skill ผิดชิบหายแล้วไง
จงสังเกตศัตรูให้
ไหว
พี่ป๊อปอยากอยู่บ้าน
ดี
An ally has been defeated.
น้อย ที่สวยๆแบบ ถ้า
เพื่อกด skill สองเสือกมือเสือกลากไปโดน
ถ้าพี่ป๊อปจะยังไงก็ตามที่
กด skill สาม
ช่วยเขาหน่อยดิช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
ๆระดมพล
An enemy has been
เยี่ยหมด
เออเอามันสักตัวสิโหโดนไปสี่ห้าตัวแล้วนะ
defeated.
ตามใจค่ะที่มาจากไป เราไม่อยากไป ได้
ตามข้ามาเลย
ระวังนะแล้วก็ไอ้นี่หายปะแจนฮะ กดบีแจนมาหรือว่า
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
เอาเลยพี่มาเอานี่มาเอานี่ มาเอานี่ ผมมีสะบัดผมมีสะบัด ออแล้วเมดอย่าลึก
เสีย
เดี๋ยวเขาไปเอาได้อันนึง
เข้ามา เฮ้ย
You have defeated an enemy.
พี่นัดมาพี่นัดล่างมา
จริงเหรอ
ล่างมา
ข้าจะไม่ถอยกลับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เพลงอะไร
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เพลง หมดทุกอันเลยอะ
เลือดเลยเก็บเลือดเลย
Your team has destroyed a
อลิส
เพลงอัลบั้ม
tower.
ได้ยินไหมเนี่ย
ดันเลยพี่ดันเลย
เนี่ย
ไม่มีใครหยุด
ดันเลย
ต้องไม่เปิดลำโพงว่ะ
ข้าได้
โอ้ทำไมขายเป็นแผ่น
เออ
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
เรารู้จักไหมเนี่ยแผ่นซีดีแผ่นซีดีเนี่ย รู้แต่ว่าน้องบอลไม่ชอบ
ผมเห็นละ
เมื่อก่อนหนูก็จะฟังเพลงแล้วต้องเอา
จู่โจม
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ได้ปะได้ปะได้ปะ
Double kill.
ตามข้ามาเลย
จุบมันจุบมันจุบมัน
เดี๋ยวนี้แค่มีโทรศัพท์
Triple kill.
สวยสวยโหเฮียโคตร
ดีมาก
เมื่อก่อนเราต้องซื้อเป็นแผ่นซีดีเลยทำอะไร
แรงเลย จากที่ว่าแม่งโคตรถึกเลย กูเล่นไม่ได้เอา
กูก็เล่นไม่ได้
มาพร้อมแล้วนอน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ที่เขา
เฮ้ย ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
กลับไปกันบ้านก่อน
Your team has destroyed a tower.
สวยละอลิสเกือบตายละแต่มันไม่ตายนั่นเอง
ไอ้ต้นต้นไอ้เออ พี่อยากได้นี่ว่ะมันม่วงอ่ะมาช่วยไหนอยได้ปะ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
สองคนไหวนะเรา
พรุ่งนี้
มึงไอ้เหี้ยมึงให้เมดไปช่วยมึงตีทำไมวะไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ไหวว่ะ <laughs> ถอยก่อน ถอย
มาเติมดีกว่ามั้ง
ไม่มีใครหยุดข้าได้
พี่อยากน้ำมันม่วงว่ะ
มา
ตามพี่นัดไป มังกรเลยปะ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยว
กะเนี่ยนะตีมันม่วงไม่
Dragon has been defeated.
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
ไม่มันมาสามตัวมันมาสองตัวเมื่อกี้บีแจนกับลิง
Slayer has been defeated.
นั่นไง
แล้วคุณวันนี้ได้เขียนภาษาอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นเล่นเนี่ยขึ้นไปเล่น
กลับบ้านไปบ่อน
ตอนนี้บ้านก็เข้า
An ally has
เอ้าไปทำไมล่ะน่ะ
แยกส่วนไปซะ
พรุ่งนี้มีไปขายของ
ไม่เห็นแล้วว่าจะเข้า
ให้แบบว่าบอก
ไม่มอง
ไม่มีมังกรจู่โจม
ไหนมันสวยพี่ผมเอากลางนะ
เข้ามาเลย
Double kill.
โอ้ยแอดติดอย่างเดียวเลยกู
แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ตรงกลางเนี่ย
มันมีหลายตัวหนูเห็นพิกซี่ตัวเดียว
Team has destroyed a tower.
โอ้โหอยู่กันเป็นดงเลย
Your team has destroyed a tower.
ทำไมวันนี้เปิดไมค์ได้อะแฟนไม่อยู่เลยจ๊ะ
ครูอะไร
อยู่ค่ะ
ครูอะไร
แต่คนเลย
กดดีกดดีเอาบนดิเอาบนดิ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
มึงเอาเฮียอะไรไม่มา
ความถูก
คลิปก็ไม่มีมึงก็
มาซึ่งชัยชนะ
โอ้โห เอาไปเรื่อย
เดี๋ยวฟ้ากัน
ให้หนูปะ
แล้วคุณนุ่นน่ะอยู่ปะ
ไปไปไป
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ทำไมอ่ะ
พวกเขาคงเฉย
แล้วป้อมมา
เขาก็สนใจอยู่ไม่งั้นไม่โทรมาถามหรอกว่าคุณฟังเขาไหม
ดู
Team has destroyed
เขาโทรมาหามีอยู่เนี่ยเอ้ยตอนเมื่อเช้าวันนั้นเพราะว่าน้องเป็นไรไม่รู้นั่งร้องไห้อยู่
ตามข้ามาเลย
แค่นั้นเหรอ
เอ็ดมึงไอ้นี่
เขาพูดหลายอย่าง
เออ
มังกร
โอ้ยมันจะลายอะไรนักหนาวะเนี่ย
มาดิต้นเปิดดิมึงเป็นแท้งอ่ะ
เว้ย
ข้าจะไม่ถอยกลับ
An enemy has been defeated.
กูเป็นแท้งเนี่ย
Dragon and Slayer have evolved.
เขาเปิดจนอันติเขาหมดไปแล้วมึงไม่มึงจะมาเข้า
โอเค เข้าให้แล้วกูเข้าให้แล้วใส่เลยเต็มที่
An enemy has been defeated.
หนูโดนอีกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยดูดมันดูดตายห่าหมดเลย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ตายห่าหมดเลย
Enemy double kill.
นอนนอนนอน
An ally has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
นั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
เงียบ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
โอเคโอเคโอเค
เรียก Dark Slayer
ๆก็ได้ขอแบบเสียงฝนตก
ระดมพล
Your tower has been destroyed.
แป๊บนึงนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกิดยังว่ากูเกิดยัง
An enemy has been defeated.
อย่างนี้ป่ะ
Nice assisting.
ต้อง
ถูกป่ะ ไม่มีฝนตก
Your tower has been destroyed.
น่าจะฝนตก
แต่ฝนตกที่เพลงก็ดี
ทีพีเกมก่อนอยู่
ตาย
ตาย
มาใส่นี้
เอามาให้หมีดูมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวมา
ใครจะชาร์จอยู่ไงมันจะหมดเลย ชาร์จ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวชาร์จแป๊บเดียวชาร์จเต็มแล้วเดี๋ยวชาร์จให้
แยกส่วนไปซะ
โอ้ยไอ้นี่มันไม่ธรรมดา
วันนี้จับคำรอบหนึ่ง
เข้ามา
ทานเหรอ เอ๊ะตอนอย่างเงี้ยขึ้นพร้อมน้องนะ
ป่าฟิกโถเอ้ย
มันไม่ค่อยกัน
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมา
ไม่ได้สอนเป็นหรอกแต่ว่า
เก็บของช้า
รู้สึก
เอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลากไปแดกแล้ว
คุณครูปล่อย
Holy Dragon has been defeated.
โอ้โหแย่งกันกระทั่งคลิปแดง
มันเป็นปัญหาระดับชาติ
ส่วนไปซะ
กูโอ้กูก็นึกว่าอันติอะไรเนี่ยคลิปแดง
ก็อยากได้อ่ะเขา
ดึงระเบิดอยู่
ไม่มีใครหยุด
เนี่ย เออเอาไป
Enemy double kill.
ตายสักตัวว่า
Enemy triple kill.
เก็บให้หมด
พี่นัทจบดิจะหมดแล้ว
เออเก็บให้หมดเก็บงาน
แยกส่วนไปซะ ระดมพล
ใครเขาท่องเลยวะ ตันเดียลิสตันเลยนั่นแหละ
โอ้โห
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึง ไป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 ช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขา
มังกรจู่โจม
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
สุดยอด
มาพี่ผมมา
Triple kill.
โอ้ยฟิกติดอีกเวร
An enemy has been defeated.
กรรม
เฮ้ย
ไอ้ต้นเข้าดิต้นเอออย่างนั้นแหละ
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
ต้นเข้าดิต้น มึงเป็นแทงอะ
Victory!
หอกของข้า